วันนี้ตรงกับวันพุธ ที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ทางด้านอาสมศรีชัยรัตนโคตร ของหลวงพ่อนิน จะนิมนต์ให้ผมไป ปลุกเสกพระปัจเจกพุทธเจ้าที่นั่น แต่ว่าผมไม่สามารถไปได้ เพราะว่าระยะนี้โดนล็อกตัว ห้ามออกเดินทางไกล ก็เลยทำให้ทางด้านโน้นต้องลำบาก ขนเอาพระปัจเจกพุทธเจ้า มาที่บ้านเติมบุญแทน ก็ต้องบอกว่า ถือว่าเสี่ยงมาก เพราะว่าบ้านเติมบุญ อยู่ในเขต พื้นที่ คุมเข้มสูงสุด ก็ยังโชคดีที่ว่าส่วนใหญ่แล้วว่าเรา ฉีดวัคซีนกันไปแล้ว ต่อให้ไม่สามารถที่จะกัน ไวรัสโควิด-19 ได้ ก็ยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น เป็นอะไรก็ตายยากขึ้น ฟังดูแล้วน้ำตาจะไหล ก็คือในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะบรรดาเชื้อไวรัสต่างๆ มีการปรับตัว เป็นปกติ เพื่อที่จะหลบหนี ยาหรือว่าวัคซีน ที่จะเป็นอันตรายกับตนเอง ก็ต้องบอกว่าเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่ง อย่างตัวผมเองเป็นมาลาเรียมา 40 ปีแล้ว รักษาไม่หาย ทุกครั้งที่ได้ยาตัวใหม่มา ฉันเข้าไป มีปฏิกิริยาทันทีเหมือนกับว่ายาจะได้ผล แต่พอวันที่สองก็กลับไปเหมือนเดิม เพราะว่าเชื้อมาลาเรียในตัว ปรับตัวมา 40 ปีแล้ว สามารถที่จะหลบหลีกฤทธิ์ของยาได้เร็วมาก ดังนั้นถ้าหากว่าได้ยาตัวใหม่มาจากการทดสอบ แล้วเอามาให้ผมฉันเข้าไป จะมีผลเฉพาะวันแรกวันเดียวรู้สึกเหมือนกับอาการดีขึ้น พอวันที่สองก็จะกลับไปเหมือนเดิม ต่อให้ฉันจนครบก็ไม่มีประโยชน์ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเราก็ต้องอยู่กับเชื้อโรคนี้ไปอีกนานแสนนาน ดังนั้นพวกเราจึงมีหน้าที่แบบเดียวกับเชื้อโรค ก็คือต้องปรับตัว คำว่าปรับตัวในที่นี้ก็คือปรับตัวให้อยู่กับเชื้อโรคให้ได้ ก็คือต้องมีการระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเคยชิน ในการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง ไม่เข้าไปในที่แออัด เพราะถ้าหากว่าเราไม่ยอมปรับตัว ก็เหมือนกับเชื้อโรคที่ไม่ได้ปรับตัว ก็จะโดนฤทธิ์ยาหรือว่าวัคซีนฆ่าตายได้ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติ บาลีเขาบอกว่าอาหาระนิทังพยเมถุนัญจะ สามัญญะเปตัปปสุพีนรานัง อาหารคือการกิน นิทังคือการนอน พยะคือการกลัวภัย เมถุนะคือการเสพกาม ก็บอกว่าสามัญญะเปตัปปสุพีนรานัง เป็นส่วนที่เหมือนเหมือนกันของสัตว์และคนทั้งหลาย ปสุก็คือสัตว์ นรานังก็คนทั้งหลาย ธัมโมหิเตสังอธิโกวิเศโส ธรรมเท่านั้นถึงทำให้คนเราแตกต่างออกไป ธัมเมนะวินาปสุพิสมานา ดังนั้นธรรมจึงเป็นเครื่องจำแนกคนออกจากสัตว์ ก็แปลว่าถ้าคนเราไม่มีศีลไม่มีธรรม ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นในส่วนที่เราต่างจากสัตว์ได้เพราะเรามีศีลมีธรรม โดยเฉพาะศีลห้าภาษาบาลีเรียกว่ามนุสธรรม ธรรม ที่ทำให้คนเป็นมนุษย์ มนุษย์มาจากมนะคือใจอุสะคือสูง เป็นผู้มีใจอันสูง ก็คือมีใจที่ยึดอยู่ในศีลในธรรม ต่างจากสัตว์ทั่วไป คราวนี้การที่เราละเมิดศีลห้า ก็แปลว่าความเป็นมนุษย์ของเราน้อยลง ถ้าสมมติว่าศีลห้าข้อเป็นจำนวน 100% ละเมิดหนึ่งข้อความเป็นมนุษย์หายไป 20% สองข้อหายไป 40% สามข้อหายไป 60% สี่ข้อหายไป 80% ละเมิดครบทุกข้อความเป็นมนุษย์ไม่เหลือเลย จึงมีนักเทศน์บางท่านได้กล่าวว่ามนุษย์ของเราแยกออกเป็นหลายๆประเภท อย่างเช่นว่ามนุษย์สนิริโก กลายเป็นมนุษย์สภาพจิตเหมือนกับสัตว์นรก มนุษย์สเปโต กลายเป็นมนุษย์สภาพจิตเหมือนกับเปรต มนุษย์สเตรัจฉานโน กลายเป็นมนุษย์สภาพจิตเหมือนอย่างกับ สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ภูโต กลายเป็นมนุษย์สภาพจิตมีศีลมีธรรมเหมือนมนุษย์ ที่สมบูรณ์ มนุษย์เทโว กลายเป็นมนุษย์สภาพจิตประกอบด้วยศีลด้วยธรรมละอายชั่วกลัวบาป เหมือนเทวดานางฟ้า ในส่วนนี้ว่าเรา เปรียบเทียบกับตัวเองแล้วสามารถที่จะ ให้คะแนนตัวเองได้ ว่าเราจัดอยู่ในระดับไหน เราเป็นมนุษย์สัตว์นรก เป็นมนุษย์เปรต เป็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉาน หรือว่าเป็นมนุษย์สมบูรณ์ หรือเป็นมนุษย์ที่เหมือนเทวดาเหมือนนางฟ้าเป็นต้น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราเอาไว้เตือนใจสอนใจตนเอง ว่าถ้าเราละเมิดศีลเมื่อไหร่ ความเป็นสัตว์จะเข้ามา ถ้าความเป็นสัตว์มีมากกว่าคนเมื่อไหร่ เราเองก็มีโอกาสลงอบายภูมิเมื่อนั้น ดังนั้นในส่วนนี้เราจะเห็นได้ชัดเจน ว่าศีล ที่บาลีท่านสรุปเอาไว้หลังจากที่ ให้ญาติโยมสมาทานว่าสีเลนะสุขติยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เราไปสู่สุคติ ก็คือหลังจากตายแล้วไปสู่ที่ไปอันดี ต่ำสุดก็เป็นมนุษย์สมบูรณ์ เพราะว่าศีลห้าข้อคือมนุษยธรรม แต่ถ้าหากว่าเราสามารถรักษาศีลเป็นปกติ มีความละอายต่อความชั่วไม่กล้าละเมิดศีล มีความเกรงกลัวต่อบาป ถ้าละเมิดศีลแล้วจะเกิดโทษต่อเรา ถ้าอย่างนั้นก็สามารถเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ ถ้าหากว่าเรามีศีลเป็นปกติ ไม่ว่าขยับตัวไปทางไหน สติก็รู้รอบระมัดระวังไม่ให้ทุกสิกขาบทบกพร่อง ถ้าอย่างนี้เราตายสามารถเกิดเป็นพรหมได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่นิยมการเกิดพิจารณาเห็นทุกข์เห็นโทษของร่างกายนี้ เห็นทุกข์เห็นโทษของการเกิดมาในโลกนี้ ว่าเต็มไปด้วยความทุกข์ยากเร่าร้อน ถอนใจออกจากการยึดเกาะในร่างกาย ถอนใจจากการยึดเกาะวัตถุธาตุต่างๆ เราก็สามารถอาศัยศีลเป็นบันไดก้าวล่วงจากกองทุกข์เข้าสู่พระนิพพานได้ คราวนี้ในเรื่องของความเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นในโลก วันนี้อยากจะบอกญาติโยม หลายท่าน โดยเฉพาะที่อยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรืออเมริกาก็ตาม ให้ระมัดระวังเอาไว้ให้มากด้วย ทางด้านโน้นส่วนใหญ่มีเครื่องทำความร้อน ถ้าไม่มีเครื่องทำความเย็นหาติดบ้านไว้บ้าง ถึงเวลาคลื่นความร้อนมาถึง ถ้าไม่มีเครื่องทำความเย็นอาจจะร้อนถึงตายได้ และขณะเดียวกันให้สังเกต ตะวันออกกลาง โดยเฉพาะประเทศอิหร่าน ว่าจะมีปฏิกิริยาต่อโลกอย่างไร ถ้าหากว่าสังเกตไม่เป็น ให้ดูอุบัติเหตุ ตลอดจนกระทั่งสิ่งที่บ่งชัดว่าเป็นการก่อการร้ายที่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ ไปมะลุมมะตุ้มอยู่ที่ฝรั่งเศสเมื่อไร ถ้าท่านกลับบ้านเราได้ก็กลับ ถ้าหากว่ากลับบ้านเราไม่ได้ มีวัตถุมงคลอะไรที่เป็นที่มั่นใจ ก็พกติดตัวและสวดมนต์ภาวนาเข้าไว้ อาตมาภาพสามารถบอกได้แต่เพียงแค่นี้ เรื่องบางอย่างพูดมากไปเดี๋ยวจะโดน โทษฐานสร้างความตื่นตระหนกในสังคมก็จะพากันเดือดร้อนอีก ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราตลอดจนทั้งบอกกล่าวแก่ญาติโยมทางบ้านแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร